สมเด็จพระนิธิธาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดําเนินงานโครงการทหารพันธีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยวันนี้เวลา15นาฬิกา29นาทีสมเด็จพระนิธิธาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดําเนินไปยังโครงการทหารพันธีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย ทอพระเนตรการดําเนินงานโครงการเริ่มมาปี2565เพื่อให้พลทหารที่มีความสนใจในด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลอดประจําการจะพระราชทานมเมล็ดพันธุ์ให้กลับนําไปสู่ที่บ้านไปปลูกที่บ้านให้มีผักปลอดภัยบริโภคหากมีผลผลิตมากก็สามารถจําหน่ายเป็นรายได้ นอกจากนี้ยังได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อชักชวนเพื่อนบ้านปลูกผักปลอดภัยเป็นการขยายความรู้ของพลทหารปลดประจำการออกสู่ชุมชนท้องถิ่นของตนเองสร้างเครือข่ายให้กับกองทัพบกทันี้โครงการทหารพันธ์ดีค่า้สีสองรักมีหน่วยร่วมโครงการ3หน่วยใช้พื้นที่ดำเนินโครงการทั้งหมด98ไร่โดยได้ปฏิบัติตามแผนการปฏิบัติงานกิจกรรมที่รับผิดชอบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์2อ6 5าอาทิ มวลทุนฐานบกที่28จัดกิจกรรมต่างๆได้แก่เลี้ยงเป็ดไข่บางปรากงไก่พันประดูหางดำไก่พันเหลืองหางขาวและไก่ชีทดลองปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรเป็นโครงการความร่วมมือกับโรงพยาบาลไา้สีสองรักเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพรเพื่อให้ประชาชนมาเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในครัวเรือนการทดลองปลูกผักปลอดภัยที่ได้รับพระราชทานมาเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมเลี้ยงกระบือพระราชทานที่สามารถนำมูลไปทำปุ๋ยคอกการเลี้ยงปูนาพันธุ์พื้นเมืองอึงอ่างและเลี้ยงกบเพื่อเป็นแหล่งโปรตีนเนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดจำหน่ายได้ตั้งแต่ลูกอดจนถึงพ่อพันธุแม่พันธุนอกจากนี้ยังมีการทดลองเลี้ยงไส้เดือนผลิตน้ำส้มขวันไม้เพื่อไล่มแมลงทำปุ๋ยหมักบำรุงดินส่วนโครงการทดลองเพาะถั่วงอกปลอดภัยได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง นอกจากเป็นวัตถุดิบในค่ายยังจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ซึ่งมีไม่เพียงพอต่อความต้องการเพราะปลอดสารพิษและมีราคาถูกกว่าตลาดส่งโครงการทดลองปลูกผักเชียงดาเป็นผักที่มีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือดเมื่อได้ผลผลิตจะนำไปทำเป็นชาผักเชียงดาสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานต่อไป ทังน,นี้สภาพดินในโครงการส่วนใหญ่เป็นดินภูนาที่เป็นดินร่วนหยามีความเหมาะสมปานกลางปรับปรุงบำรุงดินด้วยการใช้ปุ๋ยพืชสดปลูกพืชป้องกันการพันธลายของดินและปลูกพืชตระกูลถั่วแซมระหว่างแปลงหลักด้านการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยที่ตั้งอยู่ในค่ายสีสองรักโดยเพิ่มความจุด้วยการขุดลอกและเสริมระดับเก็บกักให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเกษตร ส่วนกองพันธานรราบที่1กรมทหารราบที่8มีกําลังพลเข้าร่วมโครงการ27นายได้เข้าฝึกอบรมณศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธุ์เพนริีโครงการมีพื้นที่21ไร่2งานดําเนินกิจกรรมทั้งหมด6กิจกรรมคือการทดลองเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทานการปลูกพืชสมุนไพรไล่มแมลงเช่นกระชายดํานอกจากมีประโยชน์ใช้บํารุงร่างกายยังนํากระชายมาทําเป็นน้ําหมักใช้ไล่มแมลงศัตรูพืช เช่นเดียวกับต้นสะเดาและต้นหางไหลแดงกิจกรรมปลูกผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเช่นขาตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวและผักแพวเริ่มปลูกชะอมพืชเศรษฐกิจเนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดในพื้นที่และได้ราคาดีนอกจากนี้กองพัานฐานราบที่1กรมฐานราบที่8ยังได้ขยายผลน้อมนําพระราชดำริโครงการฐานพันดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปยังโรงเรียนบ้านเลยวังไสตำบลเลยวังไสอำเภอผูหลวงจังหวัดเลยและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไปยังชุมชนในค่ายอีกด้วยนอกจากนี้มูลน,นิธิชัยพัฒนาได้มอบแนวทางการดําเนินงานโครงการในห่วงต่ออาทิทดลองปลูกพันธุ์ผักพระราชทานในแปลงปลูกปัจจุบัน เพื่อทดลองทดสอบความเสถียรการเจริญเติบโตของชนิดพันธุ์ผักและคัดเลือกชนิดพันธุ์ผักที่เจริญเติบโตได้ดีกับสภาพดินและอากาศในพื้นที่และยกระดับโครงการให้เป็นศูนย์ผลิตมเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่นในพื้นที่อีสานเหนือ